สดหมี
สวัสดีครับพี่น้อง เตยล่าแล้วแล้วค่ะ งามบ่ หวานบ่ โอ้เตยลาเสร็จแล้วค่ะที่ งานบึงสีฐาน เพิ่นเอิ้นงานบูชา น้ำสาวแจ๊คกี้ได้ มางานนี้ทุกปี ตั้งแต่อยู่เสียงอีสาน ตั้งแต่ อยู่เสียงอีสานปีแรก กะมาลำหม่องนี้เลย แล้วก็อยู่ใจเกินร้อยก็ได้มาลำ ได้มาที่สถานที่นี้ตลอดเลย เออ แล้วก็มองนี่มองอันพบรักพร้อมเด้ปีแรกมันอยู่เสียงอีสานเด้อ เตยล่างสิล่ะเขามาหาเขามาเออสะออนจะยัง อัน อุ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าด อันไปอ่อนซ้อนพระเอกเล็กก่อน ผู้จัดการ ถ่ายคลิป เฮ้ยสวรรค์แท้อุปาดพูน่ะพี่น้องเมืองแน่อุปืด ขนาดเลิกเที่ยงคืนได้นี่ ยังได้หลายปานนี้
โอ้ได้มาหนึ่งซื้อๆมือเดียว
คันอัน เลิกกันสอดแจ้งสิบ่ได้เป็นแสนพุ่นบ่หรือจังไหน
มือเดียวก็มื้อนี้ล่ะ
มื้อเนี่ยว่ามาโอ้ย
มื้อนี้ล่ะครับ
จะอ่อนพระเอกเนาะ
เพราะว่าไม่เสียงหรอก
พยังคือบ่มีเสียงออบ
เสียงแห้งบ่ได้กินน้ำ
เสียงแหงเหรอบ่โอ้สาร้องเพลงเพลงเดียวนึงก็เสียงแหง เดินทางเลยไหมนี่หรือนอนก่อน
เดินทางเลย
ปาดอันนี้นอนก่อนเด้อสูบ่กล้าเดินทาง
บ่รู้อะไรเนี่ย
ที่ไหนมา
ลพบุรี
โอ้ย มากัดซีดหักแก่มาปิดไฟอีหยัง โอ้ยบ่ผ่านเถอะเด้อ พี่น้อง
ลพบุรีใช่ไหม
เอาบ่ฮู้จักคิวงานเลยติเลย
ลพบุรี
บ้านหยัง
ไม่รู้
วัดชัยบาดาล
ครับ
แม่นบ่วะกูบอกถือบ่นี่
นั่น
แม่น คือวัดทุ่งสนุนวะ
แต่ว่าลพบุรี
ลพบุรีค่ะ วัดนี้จ้างใจเกินร้อยทุกปี อาจารย์พระอาจารย์นี่ผูกมัดตลอดชีวิตเลย เพราะว่า แต่ว่าต้องเอามือลอยเด้มือลอยต้องเป็นใจเกินร้อย วันลอยกระทงต้องเป็นใจเกินร้อยเท่านั้นที่ไปแสดง
มีครูลอยไป
บ่มี
ลอยนำกันบ่บ่มีครูคือกัน
บ อ คู่เทือกะ เชื่อบ่ว่าตั้งแต่เป็น ศิลปินมาอยู่ อัน หมอลำนี่ก็มาพอมาอยู่เสียงอีสานก็มา
อืม
อันลำนี่เลยเด้ตั้งแต่อยู่เสียงอีสาน
อืม
มา2 ปีติด อยู่พออยู่เสียงอีสาน2 ปีเนาะแล้ววันนี้กันมาอยู่ใจเกินร้อยก็ได้มา3 ปีเลยไหม คิดว่าคาดว่าจะได้มาเรื่อยๆอยู่เด้
ปีนี้บ่มีครูแม่นบ่
ครับ
ลอยผู้เดียว
ก็ร้อยผู้เดียวนั่นแหละลอยกระทงกันไปหลายๆคนเขาเอิ้นลอยอังคาร รู้จักบ่ จื้อไว้วันนี้ให้ลอยผู้เดียวจ้า เป็นหยัง
ตั้งดินเราจะไปถมเบิดเลย
โทมหยัง
นี่ผมเบิดบ่เอา
โอ้ย เก่งเนาะเบนมึงเก่งเนาะอู้ยสะอ่อนเนาะพระเอกเบนเพิ่นได้สอดออกมาหลายแห้ง
ฮะ แมนก็เลยเวียงก็เลยสิไปถมถิ่มแมนเมื่อแหละเนี่ยเป็นคลองเป็นคู่ อันนี้เป็นห่วยทีมเบิดละมื้อเนี่ย
ไปร้อยในโอ่งเฮียนกูก็ได้ดอก เออไปเพชรภาพไปร้อยซอยบ่
เอา โอ้ยร้อยครูเมียมันกับวัดเมียตัวเนาะ
เออ <laughs> บออีเวนว่ามันไก่วันฮาโลวีนมาแล้ว
โอ้ดีว่า
<laughs> โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อแล้วพอกันจ้าบ๊ายบาย